สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับ HONDA FORZA สามร้อย คันนี้ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์วิ่งมาเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ครับ สภาพเดิมสวยเหมือนใหม่ฮะ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมกันก่อนครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะเพียง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ อ่าหน้าจอเดินไมล์ครับ สวยใสนะครับ มีรอยขีดข่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ไม่มีแตกร้าว ไม่มีแตกลายงา ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้ตามปกติเลยครับ มาฮะชุดครอบแฮนด์เดิมสวย โลโก้อยู่ครบ ไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวสอต่างๆ ไม่มีเลือนลางนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือเบรกซ้ายขวาเดิมครับ ไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ทั้งซ้ายและขวาไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่ง ตัวสอต่างๆ ดูนะครับ ไม่มีเลือนลางแน่นอน ชุดคอนโซลนะครับ ตรงกลางนี่นะครับ ตัวสอต่างๆ ไม่มีเลือนลางแน่นอนครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนะครับคอนโซลด้านล่างครับ ฝาถังน้ำมันครับ มีรอยบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานให้ดูเลยครับ เบาะนั่งครับ หุ้มหนังใหม่ครับ สีดำเดินด้ายสีแดงครับ ก็ตามรอยเย็บต่างๆนะครับ ตามตะเข็บต่างๆจะมี หลุดล่อนบ้างนะครับ แต่ว่าคันนี้นี่ตำหนิเล็กน้อยครับนี่มีรูบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานแต่โดยรวมถือว่าสภาพสวยครับ ที่จับด้านข้างเดิมครับ ก็จะมีรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยครับ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะด้านหน้าเป็นชิวหน้าเดิมนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับต้องบอกว่ามีรอยหินบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับ เป็นสีเดิมไม่มีรอยต้องบอกว่าขีดข่วนแตกร้าวนะฮะยางด้านหน้าครับ ต้องบอกว่าสภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยางเบิกใหม่นะฮะอันนี้ครับแล้วขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งกระบอกโช้คสวย ไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ไฟทับทิมอยู่ครบครับซับแฟริ่งด้านในฮะแน่นสนิทชิดทุกจุดรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับแฟริ่งด้านขวาครับเป็นสีเดิมครับนะฮะมีนี่ฮะรอยขีดข่วนเล็กน้อยครับตามการใช้งานมีแค่นี้นะครับ นี่ครับพักเท้าครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับแฟริ่งด้านขวา นะครับเดิมสวยครับนี่ฮะเพจโลโก้ตัวอักษรต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งแน่นอนครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับ ไม่มีไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย รอบเดินเบานิ่งๆครับ อ่าตาเร่งดีครับ นะครับเครื่องเดินเรียบดีครับอัตราอัตราการตอบสนองดีเยี่ยมครับไม่มีสะดุดแน่นอน มาครับ อ่ะมา จานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมเช่นเดียวกันครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับนี่ฮะแล้วก็ยางหลังครับนี่ฮะโอ้โหสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหเกือบเต็มครับต้องบอกงี้เลยคุ้มมากๆไฟท้ายเดิมครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้ายกันหน่อย แข้งเครื่องฝั่งซ้ายเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะรอยล้มหรือว่าล้มแปะไม่มีครับไฟด้านซ้ายครับนะฮะตัวอักษรต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รอยเฉือนด้านข้าง นะครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแน่นอนครับคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วย อ่ามาครับซับไฟลิ่งฝั่งซ้ายมาดูกันเลยครับดูก่อนอ่ะดูไฟลิ่งฝั่งซ้ายก่อน ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับรอยล้มรอยสไลด์ไม่มีนะฮะแล้วก็ซับไฟลิ่งด้านในแน่นสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับคาลิปเปอร์เดิมสวยไม่มีรอย กระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาเบาๆครับไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าส่งทั่วประเทศครับฟรีค่าโอนเรารับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นครับถ้าคุณอยากอัพซีซีอยากเปลี่ยนแนวมาที่นี่ครับ Thundersuperbike พระรามห้าครับเอาไปครับ Thundersuperbike นนทบุรีรับประกันว่าตอบโจทย์ทุกอย่างให้กับคุณได้แน่นอนครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม